สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับเกม Volzerk นะครับผม วันนี้นะครับเรา จะมาพูดกันถึง monster ขั้น3เนาะ วิธีการผสมนะครับว่า monster ขั้น3 4 ดาวเนี่ย มีตัวไหนบ้างนะครับผม ก็จริงๆก็คือตัว2ดาวถึง3ดาวเนี่ย มันจะสามารถ drop จากด่านอะไรอย่างนี้ได้เนาะก็จะไม่พูดถึงนะ ทีนี้ตัว4ดาวสำหรับ ขั้น3นะก็จะมีอยู่ประมาณ5ตัวนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนนะครับผม ก็คือ High Orten นะครับผมก็ จริงๆมันเป็นตัวที่อัปเกรดขึ้นมาจาก Orten ธรรมดาก็คือขั้น ตัวขั้น2นะครับผมก็จะเป็น ตัวนี้นะครับผมตัวเรียกว่า Orten นะ ก็ ขั้น3ก็จะเป็น ธรรมดานะครับผมเดี๋ยวนะ ออเทนบวกตัวนี้นะสกูมานะผมก็ใช้ได้ทั้งสกูมาธาตุปกตินะ หรือจะเป็นสกูมาธาตุ ลมนะผมใช้ได้ทั้งสองธาตุ ก็คือออเทนบวกด้วยสกูมา ธาตุปกติหรือว่าธาตุลมนะผม ก็จะได้เป็นไฮออเทน3ดาวนะ
いいなあ。私もモンスターに生まれたかったな。
ตัวที่2นะครับก็คือไฮล็อบ ก็จริงๆมันก็จะเป็น มาจากตัวล็อบขั้น2เนาะ เดี๋ยวนะตัวล็อบเรามีไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เหมือนจะไม่มีนะครับผมเดี๋ยวดูกัน อ๋อมีล็อบแต่ว่า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม เอาละครับผมไป จัดการฟาร์มมาเรียบร้อยเนาะ ก็เป็นตัวต่อไปนะก็จะเป็นไฮโลบนั่นเองครับ ก็จะใช้ตัว นี้เนาะ ฟอร์เมตนะครับผมธาตุสายฟ้านะ บวกด้วยตัวลบนะครับ ก็คือตัวกระต่ายนะครับ จะได้เป็นไฮโลบแบบ4ดาวนะ อันนี้ตัวขั้น3นะครับผม
かわいい。
ตัวต่อมานะครับไฮ ดีบรอนนะครับผม ก็เป็นตัวอัปเกรด จาก ตัวขั้น2เหมือนกันก็คือตัวนี้นะ แล้วก็บวกด้วย เดี๋ยวนะ ไลนอสนะครับธาตุธรรมดานะ ก็จะเป็น ไฮดีบรอสนะครับผม
モンスター最高。私もモンスターになりたい。
ตัวต่อมานะครับผม เป็น ไฮคูราชูมานะก็เป็นตัวสายฟ้า ที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้นะ ก็จะเป็นเดี๋ยวนะ มีปะเนี่ยมีตัวนี้นะ เป็นคัสมา2ดาว บวกด้วยฟอร์เมตอควา เป็นฟอร์เมตอควาหรือว่า เฟนริวก็ได้นะครับผม เฟนริวธาตุไฟ เป็นตัวนี้ธาตุไฟนะ อันนี้ผมฟอร์เมตอควาเนี่ย จะเป็นตัวนี้3ดาวนะ
はじめまして。ママでちゅよ。
ก็ตัวสุดท้ายนะครับผมก็เป็นไฮ กาลาโดล่านะ ก็เป็นตัวอัปเกรดจาก ตัวขั้น2นะครับตัวนี้ กาลาโดล่านะครับผมบวกเนเมีย ก็คือตัวนี้ หรือว่า เมลบิลูสก็คือตัวนี้ สองตัวนี้ใช้ตัวไหนก็ได้นะครับผม ก็จะกลายเป็นไฮกาลาโดล่านะ สี่ดาว สี่ดาวเหมือนกันนะครับ
かわいい。
โอเคนะผมสำหรับ ตัว4ดาวของขั้น3จะมีแค่5ตัวเนาะที่ผมกล่าวไปก็จะมีไฮออเทน ไฮโลบ ไฮเดรอน แล้วก็ ไฮคัชมา แล้วก็ไฮคาราโดล่านะ ไอ้พวกนี้มันเป็นแบบเหมือนอัปเกรดเนาะตัวอัปเกรด ก็ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวรอบหน้า ก็จะเป็นตัวขั้น4เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะมา แนะนำอีกนะผมสำหรับนี้ก็ เจอกันใหม่สวัสดีครับผม